โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ นี่พวกผมนะครับ Hi นะครับผม R เจ็ด X ครับผม อันนี้ผมก็จะมาเริ่มซีรีส์ใหม่นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้จะมีชื่อว่าการแนะนำนิยายนั่นเองนะครับ ซึ่งนิยายเรื่องแรกเปิดหัวมาก็คือนิยายตำนานเลยนะครับสำหรับผมก็คือนิยาย Reverend Insanity นะครับผม ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ชื่อแปลไทยจะชื่อว่าเทพปีศาจหวนคืนนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นตำนานเลยนะครับสำหรับคนที่เอ่อจะเคยอ่านผ่านๆมาหรือไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ ด้วยว่าแนวเรื่องมันค่อนข้างที่จะ ถ้าใครได้อ่านไปครั้งหนึ่งเนี่ยจะเปลี่ยนแนวคิดไปตลอดกาลเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าอ่านครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ นิยายเรื่องแบบว่าเกรดต่ำๆอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็จะแบบ คืออ่านไม่ได้อะนะครับสำหรับผมก็คือเป็นอย่างนั้นเลยนะครับแบบนิยายที่แบบว่าคือนิยายปกติผมอ่านแบบ อ่านแล้วเฉยๆเลยนะครับอ่าก็เปิดหัวมาด้วยเรื่อง Reverend Insanity หรือว่าเทพปีศาจหวนคืนนะผม อันนี้นะครับ นิยายเรื่องนี้เนี่ยบอกก่อนนะครับว่า เป็นแนวแฟนตาซีนะครับผมต่างโลกนะครับจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ สิบแปด บวกพอสมควรนะครับ ด้วยเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างที่จะมืดมนนะครับ แล้วก็โหดพอสมควรนะครับ โหดร้ายพอสมควรนะครับ ในเรื่องผมไม่อยากจะพูดหรอก ถ้ามันพูดมันพูดได้ว่านี่ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ ในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นปีศาจนะครับ จะพูดยังไงดีวะ ปีศาจอะที่หวนคืนกลับมานะครับ ตามชื่อเลยครับ เทพปีศาจหวนคืนนะ ตัวเอกของเราเนี่ยนะครับ จะมีชื่อว่าฟางหยวนนะครับ เป็น เป็นผู้อมตะนะครับ จากอนาคตนะครับ โดยเขาเนี่ยจะใช้วิญญาณนะครับ ในการย้อนกลับมา เอาง่ายๆเหมือนย้อนเวลานะครับ ย้อนเวลา ห้าร้อย ปีนะครับ กลับมาในตอนที่เขาเนี่ยยังอายุ สิบสาม ปีอยู่นะครับจะประมาณนี้นะครับ ด้วยลักษณะนิสัยเนี่ยคำว่าปีศาจในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มันใช้ได้ค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรนะครับ ก็คือปีศาจจริงๆอะแหละนะครับนะไอ้เรื่องอื่นเนี่ยที่มีชื่อว่าปีศาจชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม่งสู้สู้เรื่องนี้ไม่ได้นะครับ ผมพูดเลยนะครับ สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับอ่ะเราจะมาเข้าเรื่องภาพรวมนะครับของฟางหยวนหรือว่าแนวเรื่องนี้นะครับ มันจะดำเนินไปด้วยสีเทานะครับ โลกนี้เนี่ยจะออกเป็นสีเทานะครับผมสำหรับโลกโลกนี้นะ ตัวละครเนี่ยจะมีความนึกคิดและนิสัยส่วนมากเนี่ยจะ สันดานมนุษย์อะนะครับนะสันดานมนุษย์นะครับ สันดานดิบเลยอะแบบดิบๆเลยเทาๆเลยนะครับ นะส่วนเรื่อง เรื่องต่อไปนะครับ จะมาเรื่องนิสัยของตัวเอกกันแล้วครับอันนี้นะครับ นิสัยของตัวเอกเนี่ยเรียกได้ว่าท็อปเลยนะครับเป็นตัวท็อปอะตัวท็อปของวงการอะนะครับ ด้วยนิสัยที่แม่งไม่เหมือนใครนะครับคือฆ่าเป็น คือสังหารเป็นสังหารน่ะมันไม่มีแบบ มันจะ ปราณีหรือว่าแบบ อ่อนแออะไรอย่างนี้มันไม่มีนะครับคือถ้ามันคิดแล้วมันก็ทำเลยนะครับมันใส่เลยนะครับไม่มีมาลังเลไม่มีอะไรมาแบบใจดีอะไรเรื่องนี้ไม่มีนะครับ ความใจดีก็คือไม่มีนะครับ แนะนำว่าถ้าโลกถ้าโลกแบบว่า อารมณ์แบบถ้าไม่ใครไม่ชอบเนี่ยมันก็จะไม่ชอบเรื่องนี้ไปเลยนะแต่ถ้าใครชอบเนี่ยก็คือ อยู่ในดวงใจแน่นอนครับ เรื่องนิสัยตัวเอกก็ปีศาจนะครับปีศาจปีศาจจริงๆเลยนะครับแนะนำว่าให้เราไปอ่านนะครับ ส่วนเรื่องเป้าหมายนะครับเป้าหมายของตัวเอกนะครับ เป้าหมายของตัวเอกเนี่ยตัวเอกเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากเลยนะครับคือ ชีวิตอมตะครับผม อ่า ก็น่าจะบอกตรงๆอ่ะ ด้วยทางที่ว่าไม่ไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะครับจะไปให้ถึงเป้าหมายอย่างเดียวนะครับ นี่คือคติของเขานะครับ นะอะไรที่ขวางทางอยู่ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์คนปีศาจสิ่งของวิญญาณอะไรก็ตามนะครับ ถ้ามันมาขวางทางเขาอยู่เนี่ยนะครับ เขาก็จะนั่นแหละครับ ไม่สนสิ่งใดนะครับ อ่ามาเข้าถึงการดำเนินเรื่องของเรื่องนี้นะครับการดำเนินเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เห็นภาพนะครับสำหรับ คนที่อ่านนิยายแบบผมเนี่ยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมนะอ่าเอาตรงๆการอ่านนิยายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่เริ่มต้นนะครับ หรือว่าจะไม่ยากเลยนะครับมันก็แล้วแต่คนนะอันนี้ก็ ก็แล้วแต่คนอะนะครับการดำเนินเรื่องของมันก็ อ่านแล้วเห็นภาพนะครับนิยายนะนะครับดำเนินไปที่ตัวเอกเป็นหลักนะครับในช่วงแรกๆนะครับ ตัวแรกช่วงแรกถึงช่วงหลังๆนะครับช่วงหลังๆนี่มันจะออกไป หลายๆมุมมองแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นตัวเอกเป็นหลักนะ ตัวเอกเป็นหลักกันแหละประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวเอกเป็นหลัก มันจะโยกไปก็ตามมุมมองอะนะมัน มันเป็นมุมมองบุคคลที่สามนะครับเป็นแนวแบบเรามองลงมานะครับมันก็จะมีชื่อ ตัวละครนี้ตัวละครหนึ่งตัวละครสองตัวละครสามนะครับไม่ได้ดำเนินไปแบบมุมมองของตัวเอกนะครับ แต่ก็มีความคิด ของตัวเอกให้เราเห็นบ้างนะครับ แต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดนะบางทีแบบมันก็ไม่เฉลยนะครับว่าเอ้ยพระเอกตอนนี้คิดอะไรอยู่นะครับบางบางทีนะบางที เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเฉลยแผนการของพระเอกหมดนะครับ มันจะไปให้เราดูความคิดของเอ่อ ตัวเอกหมดแต่ส่วนมากจะดำเนินเรื่องผ่านตัวเอกนะครับ คือตัวเอกเจออะไรเราก็เจออย่างนั้นเลยนะครับ เรื่องพลังนะครับผมมาเรื่องพลังครับ โลกนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับแต่ผมจะวาดรูปแบบตลกๆให้ดูนะครับ เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นแนวกำลังภายในนะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าเออโทษทีครับเมาส์มันไม่ดีครับนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวกำลังภายในนะครับผมอันนี้คือคนธรรมดานะครับ ไอ้คนคน เรียกว่าคนที่เอ่อมีสิทธิ์ที่จะฝึกแล้วกันนะครับ อ่า เรื่องนี้เนี่ยพรสวรรค์เป็นหลักนะครับบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่มีพรสวรรค์เนี่ยนะครับก็ไร้ค่านะครับ นะสำหรับใครที่เคยอ่านก็น่าจะพอเดาๆกันได้แหละนะครับว่าถ้ามีพรสวรรค์ก็ไร้ค่านะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนเรื่องกำลังภายในเรื่องอื่นๆหรือก็คือมันจะมีพลังวิญญาณครับผม ถามว่าเอาแตกต่างยังไงพลังวิญญาณเซียนอะไรก็มีนะครับอ๋อไม่ใช่ครับนะ เพราะว่าพลังวิญญาณที่พูดถึงเนี่ยนะครับ มันจะมีวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หรือว่าจะเรียกตัวตนนี้ว่าผู้ใช้วิญญาณนะครับซึ่งผู้ใช้วิญญาณเนี่ยนะครับ จะ เหนือกว่ามนุษย์นะครับเหนือกว่ามนุษย์นะครับ เหนือ อ่าเขียนแค่นี้พอครับแม่งเขียนยากมากนะครับ อ่าเหนือกว่ามนุษย์นะครับหรือก็คือเป็นชนชั้นอีกชนชั้นหนึ่งเลย ก็ว่าได้นะครับมนุษย์เนี่ยอยู่ต่ำสุดเลยนะครับ อยู่ต่ำสุดเลยนะมนุษย์นะครับมนุษย์ธรรมดานะครับแบบว่าไร้ค่านะครับ ผู้ใช้วิญญาณเนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนมีค่าเท่ากับทองคำร้อยแท่งอะนะครับเออแบบทองคำเพชรร้อยแท่งอะนะครับส่วนมนุษย์เนี่ยนะครับศูนย์นะครับไม่มีค่าเหี้ยอะไรเลยนะครับ เรื่องนี้แม่งเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ยนะครับผู้ใช้วิญญาณเนี่ยนะครับตามชื่อครับผม มันจะมีวิญญาณมานะครับรับใช้นะครับหรือว่าจะเป็นวิญญาณของผู้ใช้วิญญาณเองเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิญญาณแตกต่างกันนะครับซึ่งผู้ใช้วิญญาณเนี่ยนะครับจะส่งเจตจำนงเข้าไปนะครับเพื่อที่จะใช้วิญญาณตัวนี้นะครับหรือก็คือทำให้มันเป็นเอ่อเป็นสัตว์วิญญาณของเรานะครับหรือว่าเป็นกู่ของเรานั่นเองนะครับในเรื่องจะเรียกกู่นะครับ กู่นะครับ กู่เนี่ยนะครับจะมีระดับนะครับหนึ่งถึงเก้านะครับผู้ใช้วิญญาณเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งถึงเก้านะครับ อันนี้เป็นสปอยคร่าวๆนะครับผม อ่า เมื่อมีผู้ใช้วิญญาณแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีพลังวิญญาณนะครับผมเรื่องนี้จะแตกต่างตรงนี้แหละครับแตกต่างตรง วิญญาณนะครับและ พลังวิญญาณนะครับซึ่งในตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ มันจะมีมนุษย์ธรรมดากับมีผู้ใช้วิญญาณใช่ไหมครับทีนี้เนี่ย ข้อแตกต่างของพวกเขาก็คือพรสวรรค์ครับผม พรสวรรค์นะครับพรนะครับพรแต่ละคนเนี่ยจะมีไม่เท่ากันนะครับก็ตาม ตามเหมือนเรื่องจริงนั่นแหละนะครับ ยิ่งมีพรสวรรค์เยอะเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ใช้วิญญาณและเก่งขึ้นได้ไวขึ้นนะครับยิ่งพรสวรรค์น้อยเนี่ยนะครับ ก็ไม่คุ้มค่าที่จะลงทุนนะครับใช้เวลาฝึกแบบ ฝึกทั้งชีวิตก็ไม่ได้เท่ากับคนพรสวรรค์เยอะนะครับมันจะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผู้ใช้วิญญาณเนี่ยนะครับจะมีพลังวิญญาณหรือคือไอ้กลมๆตรงเนี้ยนะครับที่ผมวาดตรงท้องเนี่ยนะครับอาจจะวาดไม่สวยเท่าไหร่นะครับขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งนะครับเขาจะดูดพลังวิญญาณเข้ามานะครับ เข้ามาผ่านร่างกายนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับมีขั้นหนึ่งถึงขั้นเก้านะครับ แต่ละขั้นเนี่ยนะครับจะแบ่งขั้นย่อยออกไป ต่ำกลางสูงแล้วก็สี่ขั้นนะครับอ่ะแค่สี่ขั้นนะครับ นะดูดพลังวิญญาณผ่านหิน หินวิญญาณนะครับผ่านหินวิญญาณหรือว่าเอ่อรอมันฟื้นฟูเองนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ พลังวิญญาณเนี่ยจะมีเท่าไหร่เนี่ยแล้วแต่พรสวรรค์นะครับยิ่งพรสวรรค์เยอะพลังวิญญาณยิ่งในในกรอบวงกลมเนี่ยยิ่งเยอะนะครับอันนี้คร่าวๆเลยแล้วกันนะ อืม นะครับไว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 เลย <laughs> โอเคครับมาไวๆเลยนะครับพรสวรรค์เยอะนะครับไอ้น้ำน้ำตรงกลมๆเนี่ยมันก็จะเยอะนะครับ พรสวรรค์น้อยน้ำตรงกลมๆมันก็จะน้อยนะครับ ยิ่งพรสวรรค์เยอะเนี่ยนะครับน้ำกลมมันเยอะใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยมันก็จะฝึกได้ไวนะครับเพราะว่าในการฝึกเนี่ยนะครับ มันต้องกลั่นน้ำตัวเองนะครับ กลั่นน้ำตัวเองก็คือ <laughs> พูดคำไม่ดูดีเลยกลั่นพลังวิญญาณของตัวเองนะครับให้มันแบบให้มันมีคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับผ่าน ผ่านอะไรครับผ่านวิญญาณนั่นเองครับ ยิ่งวิญญาณดีเนี่ยนะครับมันยิ่งยิ่งฝึกได้ไวนะครับ ยิ่งวิญญาณแบบดีๆนะยิ่งวิญญาณแบบต้องต้องอยู่ที่ขั้นตัวเองด้วยนะครับถ้ามันฝึกโอ้อันนี้อันนี้นอกเรื่องนะครับมากันวิญญาณตัวเองนะครับผ่านวิญญาณอีกทีหนึ่งนะครับผ่านกู่นั่นแหละอันนี้เรียกกู่แล้วกันนะครับกันพลังวิญญาณของตัวเองผ่านกู่นะครับ ผ่านกู่เสร็จเนี่ยวิญญาณพลังพลังวิญญาณเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับจนสิ้นสุดนะครับทีนี้มันก็ต้องฟื้นนะครับผ่านธรรมชาติกับ ธรรมชาติกับหินวิญญาณนะครับอ่า อ่าพอพอเห็นภาพไหมนะครับยิ่งจนนะครับยิ่งจนแปลว่าไม่มีหินวิญญาณเพราะหินวิญญาณมันมีค่านั่นเองครับผม นะนี่ก็โลกมันก็เดี๋ยวไปอ่านเอาแล้วกันนะครับว่ามันโหดร้ายแค่ไหนนะครับ นะเพราะวิญญาณมันมีค่านะครับ นะ อ่ะ ทีนี้ขั้นเนี่ยนะครับแต่ละขั้นก็จะมีสีนะครับ หนึ่งถึงห้าเนี่ยนะครับ จะมีสีเป็นของตัวเองนะครับนะแต่ละสีเนี่ยมันก็จะไปแบ่งขั้นย่อยอีกสี่ขั้นนะครับ นะสีมันจะไม่เหมือนกันทั้งสี่อันนะทั้งสี่ขั้นสี่ขั้นย่อยนะครับแล้วก็หนึ่งถึงห้าขั้นใหญ่นะครับอาจจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับก็คือ ผู้ใช้วิญญาณเนี่ยนะครับจะกลั่นวิญญาณของตัวเองเนี่ยนะครับตรงท้องเนี่ยนะครับ เหมือนจอมยุทธอะนะครับกลางภายในอะนะครับ กลั่นวิญญาณของตัวเองนะครับผ่านกู่นะครับอันนี้คือเล่าที่ผมเข้าใจเลยนะผ่านกู่นะครับ ถ้าผมเข้าใจผิดก็แต่ส่วนมากเป็นอย่างนี้นะครับนะ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แหละผมเริ่มไม่แน่ใจตัวเองละโอเค นะครับเข้าเรื่องเข้าเรื่องครับพานอกเรื่องไปเยอะอีกแล้วนะครับ การวิญญาณการพลังวิญญาณของตัวเองผ่านกู่นะครับพอพลังวิญญาณของตัวเองเนี่ยเหือดแห้งเนี่ยหรือไม่มีแล้วเนี่ยนะครับน้อยแล้วเนี่ย นะครับก็จะรอฟื้นฟูนะครับหรือว่าจะฟื้นฟูตัวเองนะครับ เสร็จแล้วก็กลั่นใหม่นะครับ พอกลั่นถึงขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ไอ้กรอบพลังวิญญาณตรงเนี้ยนะครับกรอบที่เป็นวงกลมตอนแรกเนี่ยนะครับ มันจะแตกนะครับมันจะมันจะเป็นร้าวมันจะร้าวก่อนนะครับมันจะร้าวก่อนนะครับ พอมันร้าวเสร็จเนี่ยผู้ใช้วิญญาณเนี่ยก็ กลั่นมันให้แตกนะครับหรือว่าระเบิดพลังวิญญาณนั่นแหละนะครับ ทีนี้ก็มาเกี่ยวกับพรสวรรค์อีกนะครับเพราะว่าถ้าพรสวรรค์น้อยเนี่ย มันก็จะ ทำยากขึ้นนะครับอาจจะทำไม่สำเร็จนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวผมค่อยไปเจาะลึกทีหนึ่งนะครับถ้าอยากรู้กันนะครับเดี๋ยวอาจจะเจาะลึกมากกว่านี้นะครับสำหรับนี้ก็คร่าวๆก็แค่นี้นะครับ นะกันเสร็จก็แตก กรอบนี้ออกนะครับก็จะเป็นขั้นใหม่นะครับจากขั้นหนึ่งเป็นขั้นสอง นะครับแต่ต้องผ่านสี่ขั้นใหญ่นี้ก่อนนะครับ ไอ้สี่ขั้นย่อยนี้ก่อนนะครับผ่านสี่ขั้นย่อยแล้วก็จะไปจะเลื่อนไปขั้นใหญ่นะครับโอเค ทีนี้ก็มาถึงช่วงจบนะครับ ที่จะเป็นช่วงพีคของเรื่องนี้นะครับจะอยู่ที่หลังๆนะครับ อยู่ที่ช่วงหลังๆนะครับแต่ว่า ช่วงกลางๆเนี่ยมันจะอืดๆหน่อยนะครับแต่ว่าสนุกนะครับแนะนำให้ไปดูกันนะครับส่วนตัวผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นหนึ่งในเรื่องที่เป็นโกดนะครับแนะนำว่าให้อ่านนะครับ ให้ลองอ่าน แต่ว่าถ้าถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ชอบอย่างที่ผมบอกนะครับไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลยแต่ว่าถ้าชอบเนี่ยก็จะชอบไปเลยนะครับเรื่องนี้มันออกแนวแบบความจริงความโหดร้ายของโลกอะไรเงี้ยผมพูดตรงๆเลยว่าถ้าโลกสวยเนี่ยแนะนำว่าอย่าดูดีกว่านะครับ นะ คำคำนี้นี่มันดูแบบ <tsk> อะไรวะมันดูแบบไอ้นี่ยังวะแบบ มันดูแบบไม่ชัดเจนอะจะพูดว่าอะไรดีวะ เออโลกสวยแหละนะครับอย่าดูดีกว่านะครับเพราะว่ามัน พระเอกมันแบบ <tsk> มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่านักเรียนใสๆอะไรเงี้ยมันเป็นแบบแฟนตาซีอะครับนะ dark fantasy อะแบบ เข้าถึงแก่นแท้อะแก่นแท้ของคนอะอะไรประมาณนั้นอะแต่ย้ำว่ามันเป็นแค่ในนิยายนะครับอย่า อย่าไปแบบ เอ่อ ไปจำแล้วนำมาใช้จริงๆนะครับเพราะว่า แค่แค่แค่เป็นนิยายนะเป็นเรื่องแต่งนะครับ แค่เอาให้เป็นความสนุกและเป็นความแบบว่าบันเทิงก็พอนะครับ แนะนำให้อ่านครับผมแต่ว่า สุดยอดครับผมเรื่องนี้ไม่มีไม่มีที่ตินะครับ สนุกทั้ง ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับคือผมอ่านจบสองรอบนะครับเรื่องนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สองพัน กว่าตอนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็อ่านนานแล้วแหละนะครับก็จะมาให้ทุกคนแบบ สำหรับสายคอนิยายนะอ่านกันนะครับ นะจะมีเรื่องหน้าอีกนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือโกแล้วสำหรับผมก็คืออันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมจะพูดอะไรเนี่ยนะครับ มันจะพูดได้ไม่ชัดเจนนะเพราะว่าผมเพิ่งทำครั้งแรกนะครับ เออผมไม่รู้จะพูดอะไรนะเพราะมันแบบ <tsk> คือมันอยู่ในหัวอะในเรื่องมันอยู่ในหัวแล้วแบบ เออมันโหดแต่ไม่อยาก spoil ด้วยแบบให้แบบอ่านกันเองไม่อยากให้เอาตามตรงอะผมอะไม่อยากให้ฟัง spoil หรือว่าอะไรอย่างงี้นะอยากให้ไปแบบ ให้ไปแบบ ไอ้นี่กันเองเลยครับแบบ ลิ้มรสชาติกันเองอะไรเงี้ยแบบ ประมาณนั้นนะผม ไปแบบไปดูเองอ่ะเพราะว่าดูดูเองกับฟังอ่ะฟังเขา spoil อะไรเงี้ยมันคนละ feel กันเว้ย นะครับส่วนเรื่องดูเนี่ยไปดูที่ไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เถื่อนนะผมนะดูเถื่อนเลยดูเว็บเลยครับนะ จริงๆมันมีให้ซื้ออยู่ในเว็บไทยนะครับเป็นเว็บอ่านนิยาย เป็น novel นะครับ ต้องซื้อตอนละสามบาทนะแต่ว่า ถ้าไม่มีตังค์ก็ก็ก็ต้องอ่านเถื่อนอะนะครับนะ อันนี้ผมไม่อะไรเลยอ่านเถื่อนอ่านเถื่อนนะครับนะไม่มีตังค์ซื้อหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ อ่านเถื่อนนะครับหาเลยครับนะ Revenant Insanity ครับผมเทพปีศาจหวนคืนฟางหยวนครับผม ว่าจะพูดเรื่องฟางหยวนได้ไม่ครบนะส่วนเรื่องดำเนินเรื่องเนี่ยก็ สนุกนะครับแต่อธิบายออกมาไม่ได้นะครับเพราะว่า มันมีทั้งมันโหดจัดอะนะครับ เนื่องจากว่ามันโหดจัดเนี่ยผมก็ว่าคิดคำอธิบายไม่ออกนะเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมทีหลังแล้วกันนะถ้าผมคิดอะไรออกนะครับ ส่วนตัวแนะนำให้ไปดูครับแต่ สองพัน ตอนนี่อ่านอ่านอ่านตาแตกอะนะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยอ่านทั้งวันยังไม่จบเลยมั้งโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ